ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับทางช่องนันทพงศ์ ลำเพลิน Show ครับมื้อนี้เฮาสิมาเจาะลึกเจาะเบื้องลึกเบื้องหลังเบื้องล่างเบื้องบนพระเอกเขมกมลชัยหลุดโลกนะครับเมื่อคืนนี่หลุดโลกแนวใดเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนั่นเหรอ
เอ้าถุงนั่นดิว่าถุงขาหมูมาขึ้นบ่
กินเบิดแล้วมื้อเช้า
เหลือแต่กระดูก
มากินเลี้ยงกินหยังว่าวาง
เดี๋ยวใช่คนเมื่อคืนไหมครับ คนเดียวกันกับเมื่อคืนป่ะครับนี่
เขาบอกคนละคน
เมื่อคืนผมบ่ได้มา
คนละคนคนละคนคนละคน
ครับ
เอ้ยแมนดอกคือสิมีฝาแฝดด้วยแต่เก่าเขมกมลชัยบ่มีฝาแฝดเด้
หมูเจ้าตาฝาด
ตาฝาดปาดโถพี่น้องเมื่อคืนนี่บ่ฮู้ดอกว่าผู้ใด
บอกว่ากินเลี้ยงพนักงานวันที่2
เมื่อคืน
เนี่ยมีจิรีอยู่
เลี้ยงวันที่สอง
แสดงว่าบ่ได้มาเมื่อคืนเนี่ย
บ่
เอา
เพิ่นบอกวันที่2
พลาดเลยเนาะอ๋อเมื่อวานนี่มีงานรถแห่ติเมื่อวานนี่
วันมีงานรถแห่
อ๋อจำพ่อว่า
เลยบ่ได้มา
ฮะ
แล้วรถแห่คันอื่น
<laughs>
ตื่นมาบ่เห็นรูปแม่งจะมา
พี่น้องเมื่อวานผู้ใดได้เบิ่งไลฟ์สดเนี่ยได้คอมเมนต์มาหน่อยเด้อ
ไปเบิ่งเถอะ
ฮะเมื่อวานผู้ใดได้เบิ่งไลฟ์สดคอมเมนต์มาว่าเห็น
อันนี้เด้วันที่1นี่เบิ่งให้เบิ่งนาฬิกานี่เพิ่งจะวันที่1เอง
นาฬิกาตายติ
นาฬิกาตายตัวดิ
นาฬิกาเพิ่งจะวันที่1
นาฬิกามรณภาพเอาไปฌาปนกิจได้แล้ว
วันที่2ที่มื้อนี้
ฮะ
วันที่2ที่มื้อนี้
ป๊าดเมื่อคืนแม่พี่น้อง
หูเรื่อง
เมื่อคืนนี่บอกได้เลยว่าสนุกสุดเหวี่ยงนะครับ เมื่อคืนสนุกสุดเหวี่ยงอีหลีเจ้าพลาดเลยเจ้าบ่มาเมื่อคืน
เหรอ
เออ
ข่อยมาเมื่อคืนก็เห็นแต่เขาเก็บเบิดล่ะ
ยี่เอาแสดงว่าบ่ได้มา
มาตอนดึก ไปนั่งเล่นอยู่หลังบ้าน
มีพิรุธแล้วมีพิรุธแล้ว
ไปนั่งเล่นอยู่หลังบ้านซอยย่างกลับมาเอ้าเขาไปใส่เบิดว่ะ
เพิ่งจะเห็นเขมกมลชัยเป็นคนแบบนี้ครับ เมื่อวานนี้เขาบอกว่าอยู่อีกหม่องหนึงแหมที่ว่าเราไปกินโต๊ะจีน เออเราสิพาหมู่ไปสี่หาคนเด้ที่แรกที่นั่งโต๊ะสองคนก่อนนั่งโต๊ะสองคนแล้วพ่ออาหารไก่เบิดบอกให้หมู่ไปนั่งอีกโต๊ะหนึงอีกสองคน
ยังได้กินโต๊ะไหม
โต๊ะเหลือหลาย
โอ้โหนี่
ผู้ใดบอกว่าโต๊ะเหลือหลายเนาะ
คือเป็นจังซั่น
แล้วไปใส่ล่ะ
ฮะ
ยาย ยาย เจ้าคืออ้วนคือพี่แท้
แล้วกินข้าวมื้อละแปดคาบคุณพ่อ
ฮะ
กินข้าวมื้อละแปดคาบคุณเนาะ
เจ้าคืออ้วนคือพี่
เออจังไหน
ยาย
มันมีสองยาย
ฮะ
เมื่อคืนในสุดเวียงอีหลีนะครับพระเอกเขมกมลชัยนี่บอกได้เลยว่า สุดยอดนะครับทั้งบนเวทีล่างเวทีบนเวทีนี่ได้ทุกสไตล์
ถ้าเสียว่าอาหารตัวกินแม่กิน
เอาเข้าปากคำยากบ่มี
กิน
บ่ได้สนไผพร้อม
แต่ไผสิเป็นจังไดแต่ว่าสิเต้นแต่ว่าสิได้รางวัล
อ้วนครับ
กินอย่างเดียว
แต่กี้คือคนเป็นนั่นโรคไตเนี่ย ฟอกไตทุกอาทิตย์ แล้วจ่อย เออ
ซุมื้อนี้ลาวอ้วนท้วนสมบูรณ์เนาะนี่ มีกล้าม มีซี้น มีหนัง
นี่เขาเอิ้นอีหยังอะ
ถ้าเห็นกางเกงลำเพลินบ่
เขาเอิ้นอีหยังเนาะ แพ้อีหยังเนาะ
เดี๋ยว
คนที่มันอ้วน
กางเกงลำเพลินปกติมีซิปตะขอนบ่ พี่
เลยเสริมตะขอมาใหม่
หัวกางเกงเอาเสียกผูก ซิปบ่ได้
เขาเรียกหญิงครับ
สิไปไสกัน
มานี่ล่ะ มาลักทรัพย์
อยู่ไสล่ะ
อยู่นี่ตัวเนาะ
เอานำผู้ใด
นำบอสเหรอ
บอสบ่อยู่
เดี๋ยวก็มา
เดี๋ยวก็มา เราไปขอนแก่นอยู่มื้อเช้านี่
นำหาตัวแล้วบ่พ้อตั้งแต่มื้อคืน
เราไปเรือนจำตัวมึง
ฮะ
เราไปเรือนจำ
บ่
ครับ เอาไปนำเพิ่น
ยามใดเราสิมาบ่
สอนเนาะ ปูได้เต้นนำแดนเซอร์
อยู่
เขาได้ออกกำลังกาย
ก็เต้นก็ได้เฉยซะเอง
แต่ก่อนได้หอมเขาว่าสั่น
เขามาหอมหล่าแม่
<laughs>
หล่าเอาติ๊บไปให้เขาแล้วก็ก้มหอมหล่า
อยู่ไส อยู่เทิงเวทีแหม
เทิงเวทีน่ะย่างขึ้นไป
เฮ็ดจังได๋สาธิตกับแม่ดู
เทิงเวทีน่ะย่างขึ้นไปว่าสิเอาเงินไปให้ออกมากเป็นเรื่องน้อยๆ แดนเซอร์มันมาขวางไว้
แต่ว่าประทับใจอยู่ช็อตหนึ่ง
ช็อตใด
ตอนไปจูบปากกับมันพระเอกวัดแหม
จูบปาก
เอ้า อีหลี ถ้าไปเบิ่งอยู่ในเน็ตว่อนเลยเดี๋ยวนี้น่ะ
ได้
เอ้า พระเอกวัด <laughs> กับพระเอกเขมเป็นกันพี่น้อง
ลาเปิดไปเฮ็ดจังซี่ล่ะ
เออ
เออ เอาจักว่ายังกันดอก
คุยกัน คุยกัน
บ่
คุยกันติ
แง่แค่สิจะปลอม
เลยเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ ทำอะไรกันวะ
กระปอมกระปอม โอเคน้อง โอเค โอเค โอเค
แต่ว่าในเนื้อหานั่นเว้าอีหยังกัน บ่เห็นอ้าปากเลย
จักสิ
บ่เห็นอ้าปากเลย
เขาบอกทางในกัน
อุ๊ย
บอกทางในกัน
ฮู้กัน เขาฮู้กันสองคน
โอ้ โพดเนาะ
รถผู้ใดมาจอดเสียนี่ไว้ไหม
รถยนต์
4710 นี่รถผู้ใดเห็นจอดอยู่นี่โดนละ
รถกระบะ
มันรถ
จักโดน จักโดนบ่โดนจะว่าหญ้ายาวเลยเห็นบ่
แม่นจะหญ้ายาว
จะว่าหญ้ายาวท่วมล้อ
นิสสันฟรอนเทีย
โอ้ยวงสองบ่
จอดอยู่นี่โดนโดนละ อยากได้อัน อีหยังก็ มิซูอีหยังก็
ไททัน
ขี้โคลนน่ะแม่
ไททัน
อีหยังอีก
เอาไซโคน
เออ
ไซโคน ไซโคนมันรุ่นเก่าแล้ว
แม่น มันหายากได้ อยากได้ไปไว้จักคัน
มิตซูบิชิไซโคน
รถเสียหายากยาก
แม่น มักมิซูบิชิอีหยังก็ ไซโคนนั่นนะ บ่แม่นไททันไซโคน
ขี้โคลน
ขี้โคลน มันเป็นทรงสี่เหลี่ยมเนาะ
ครับ
มันเป็นทรงสี่เหลี่ยมเลยแบบ
อ๋อ ตัวเก่านะ
แม่นแม่น คันผู้ใดเห็นบอกแหน่เด้อ
เป็นหยังครับ
สิไปถามเขาอะนะ สิไปถามเขา อยากได้จักคันหนึ่งไปไว้แล่นอันเกียร์ยางนะ
เกียร์ยางพารานี่บ่
ฮะ
ยางพารา
ยางพาราเนี่ย
เมื่อคืนพี่น้อง
เพราะว่าอันวางโครงการไว้ว่าสิปลูกยางนะ บัดที่นี่ ตอนนี้กำลังเก็บเงินซื้อที่
จะบุ้ย
เมื่อคืนพี่น้อง FC ทางช่องผมล่อเขมกมลชัยสิมาแต่งหญิงขึ้นไอ้นี่
เขาบ่บอกข้อย
เพิ่นบอกว่าบ่มาเลยเสียใจมาก
มันไม่ใช่อย่างนั้นเด้พี่นันเพราะว่า ผมน่ะ บ่ได้อยู่ในกลุ่มนำเพิ่นผมเลยบ่รู้ว่า
บ่รู้
เออเพิ่นเฮ็ดอิหยังจั่งใดหมู่
บ่ได้อยู่ในกลุ่มจักกลุ่มเลยบ่
บ่เพิ่นเข้าไปกลุ่มใดเขาก็เตะออก
เตะ โอ้ยบอก
แต่รู้ต้นชาติ
โอ้ย
เข้าไปกลุ่มลำเพลินไปอั่นขอให้เด็กน้อยแดนเซอร์เอาอ้ายเข้าแหน่ล่ะเด็กน้อยแดนเซอร์ดึงเข้าครูฝึกเขาก็เตะ
อืม อืม ครับ
เตะ
ออก
อืม
เขาดีดออก
เขามาหยังกัน
เขาเป็นลำเพลินโชว์ครูปอเขาเอาออก
อา
ขนาดกลุ่มรถแห่ตั้งขึ้นมาเองเด็กน้อยยังเอาข้อยออก
โอ้
ขนาดเป็นผู้ตั้งขึ้นเด้ยัง
เออ มันตั้งขึ้นเขาก็เอาข้อยออก
<laughs>
ข้อยก็เลยเออช่างหัวมันเถาะอยู่จั่งซี้ล่ะมีหยังก็ไปจอบเอาข้อยก็เลยว่า ขับรถมาจอบเบิ่งจั่งใดเขาแต่งตัวกันเป็นผู้สาวแตกสวดสวดอยู่
อืม
แม่นแต่ได้ยินเห็นหลายๆคอมเมนต์อยู่ว่าพี่เขมจะแต่งหญิงเมื่อคืนนี่แต่
นั่นแหละ
นั่น
ว่าก็บ่ได้เบิ่ง
บ่รู้เรื่องนำเขาเลย
นะ
เพิ่นอยากสิให้ขึ้นเมื่อคืนเนี่ยอยากสิให้ขึ้นไปประกวด
ประกวดโอ๊ยคันข้อยประกวดเด็กน้อยหมู่นั้นมันสิได้
สิได้อยู่รางวัลหนึ่งที่จ้องไว้
รางวัลหยัง
พยายามสวย
โอ้ยอย่าสิว่า
<laughs> รางวัลพยายามสวยเมื่อคืนนี่ผู้ใดได้ไปเมื่อคืน
ผู้ ใดมีมิตซูบิชิไซโคนอั่นบอกเขามาขายข้อยเด้ออ้าย
ใส่โคน ใส่โคนบ่
เอา ก็บ่ได้เอาขี้ร้ายปานใดเด้อบ่แม่นเอาแบบว่าอั่น
อืม
เออเอาแบบสี่คนอยู่ผู้หนึ่งหมุนพวงมาลัยจั่งซี้ก็เอานะ
เอาก็ใส่โคนมันก็มีแต่รุ่นนั้นเดะล่ะรุ่นยู้เดะล่ะใส่โคนน่ะ
บ่มัน ก็ยังมีรุ่นใช้ได้อยู่
โอ้หายากอยู่เด้อใส่โคนน่ะ
มิตซูบิชิไซโคน งามนะข้อยมัก
มื้อแลงนี่มีรายการ
ครับมื้อนี้บรรยากาศ
ฮะ
มื้อแลง
สุดยอดเลยครับพี่น้อง
มื้อแลงน่าสิมีรายการแมวล่าพาเพลิน
ทางโดม นี่
แมวล่า
อยู่ไส
อยู่นี่ล่ะ
เพราะว่าอาจารย์แม็กกี้มากำลังตั้งของ
แนวล่ะ อ๋อ อาจารย์แม็กกี้ขึ้นเทิงเวทีเลยบ่
เพราะว่า พากันไปงานออนทัวร์คายอ้อสามงานเพิ่งแล้ว
อืม เอา ครับก็สิกลับมาแมวล่าต่อ
มา
โอ้โอ้โอ้
แต่ว่าผมก็ยังบ่ฮู้เด้เพราะว่าของ
อืม
บ่เอาสี่ประตูแม่นแม่น
บ่ได้ตั้งเลยเอาของลงมาเบิดแล้ว
ครับ
ตอนเดียว
แม่นแบบเป็นแคปมันงามดี
เอาฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง
เวลาสตาร์ทแล้วมัน
เขมกมลชัยเล่ามามื้อนี้ก็เลยได้อำกันเล่น ม่วนเฮฮาปาร์ตี้
แสดงว่าแมวล่ามื้อนี้แต่งหญิง
ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ